สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พี่ชาลีจะพาท่านผู้ชมเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาตินะครับ สถานที่แห่งนี้ก็คือโครงการพระราชดำริแหลมผักเบี้ยนะครับ ซึ่งภายในโครงการพระราชดำริเนี่ยนะครับ ก็จะมีสิ่งเรียนรู้ต่างๆให้กับเรานะครับ ไม่ว่าการจะเป็นการดูนกนะครับ หรือศึกษาธรรมชาติกับป่าชายเลนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวติดตามชมกันเลยนะครับ ว่าภายในโครงการพระราชดำริเป็นยังไงกันบ้างครับ
โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลแหลมผักเบี้ย อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ภายในโครงการมุ่งเน้นแก้ปัญหาน้ำเสีย ด้วยกลไกทางธรรมชาติ ในส่วนของการท่องเที่ยว ภายในโครงการยังมีเหล่านกนับร้อยชนิด ที่สามารถเข้าชมนกต่างๆ ภายในโครงการจัดสร้างศาลาเป็นศาลาสำหรับชมนก มีรายละเอียดเกี่ยวกับนกนานาชนิด ที่เราสามารถจะถ่ายรูปหรือจัดทำเป็นวิดีโอ
และตอนนี้นะครับพี่ชาลีก็พาท่านผู้ชมเข้ามาจนถึงเส้นทางการเดินดูนกนะครับ ด้านหลังพี่ชาลีนะครับก็จะเป็นเส้นทางเข้าไปในบริเวณของป่าโกงกางนะครับ ซึ่งที่นี่จะมีนกอยู่ไม่ต่ำกว่า สามร้อย ชนิดเลยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนกกันครับ
เส้นทางส่วนที่สองเป็นเส้นทางสะพานไม้ พาดผ่าน ป่าโกงกาง มุ่งหน้าสู่ทะเล สองข้างทางจะเป็นป่าโกงกาง ซึ่งสามารถศึกษาธรรมชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ต้นโกงกาง สัตว์ทะเล
ท่านผู้ชมครับเราก็เดินทางเข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรแล้วนะครับซึ่งเส้นทางการดูธรรมชาตินะครับของป่าโกงกางเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของสะพานไม้นะครับทอดพาดผ่านเข้าไปเลยนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นป่าโกงกางต่างๆเราก็สามารถจะได้ศึกษานะครับกับ ชีวิตของสัตว์ของในเขตของป่าโกงกางไม่ว่าจะเป็นปลาตีนหรือว่าปูนะครับแล้วก็ที่เราได้เจอกันเมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นพวกงูกินปลานะครับเยอะเลยครับว่ายตามงูกินปลาก็จะตามเกาะกลุ่มไปกับพวกลูกปลาเล็กๆนะครับเส้นทางนี้ก็จะไปสุดเอาที่ทะเลเลยครับแต่เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศของปลายสุดของสะพานซึ่งยื่นไปในทะเลกันครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้พี่ชาลีก็เดินมาจนสุดสะพานแล้วนะครับซึ่งต่อจากสะพานก็ไม่มีทางเดินแล้วครับก็เป็นทะเลแล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับเข้ามาท่องเที่ยวนะครับมาศึกษาความรู้ต่างๆนะครับในโครงการพระราชดำริตำบลแหลมผักเบี้ยนะครับของจังหวัดเพชรบุรีสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวแหล่งศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องโครงการของป่าชายเลนเป็นอย่างดีเลยครับถ้ายังไงถ้าท่านผู้ชมเดินทางมาพี่ชาลีแนะนำนะครับน่าแวะมาเที่ยวกันครับ